ช่วงนี้นะคะ ทุเรียนเริ่มออกเยอะแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอาทุเรียนมาทำข้าวเหนียวหน้าสังขยาทุเรียนทานกันค่ะ เราจะทำแบบถาดใหญ่ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานทุเรียนเหมือนผึ้ง บอกได้เลยว่าโดนใจแน่นอน เราไปดูวิธีการทำกัน ก่อนอื่นนะคะ ผึ้งจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ เป็นพันธุ์เขี้ยวงู ผึ้งจะใช้ข้าวเก่า เอาไปล้างนะคะ ขัดกับสารส้มช่วยกำจัดยางจะทำให้เม็ดข้าวเหนียวของเราใสเวลานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำตัวข้าวเหนียวไปล้างให้น้ำใสล้างหลายๆรอบ แล้วก็แช่น้ำไว้ 4 ชั่วโมง พอครบแล้วนะคะ เราก็เอาข้าวเหนียวไปล้างอีกรอบ แล้วก็สะเด็ดน้ำ เอาตัวข้าวเหนียวนำไปใส่ถาด แล้วก็เกลี่ยหน้าตัวข้าวเหนียวให้เรียบเสมอกัน เรามาทำตัวน้ำกะทิใส่เกลือ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไป คนให้เกลือละลายเข้ากัน นำตัวข้าวเหนียวใส่ลงไปในรางนึ่ง แล้วก็เอาตัวกะทิที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปบนตัวข้าวเหนียว ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่ง ต้มน้ำให้เดือด นำตัวข้าวเหนียวลงไปนึ่ง ใช้เวลาในการนึ่ง 30 นาที ในระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุก เรามาทำตัวสังขยากัน ใช้ไข่ไก่ผสมกับไข่เป็ด ใส่เกลือลงไป น้ำตาลมะพร้าว ผึ้งจะใช้ทุเรียนพันหมอนทอง เลือกทุเรียนที่สุกนิ่มหน่อยนะคะ เนื้อจะได้หวานหอมอร่อยมากๆ เอาเนื้อทุเรียนใส่ลงไป ใส่ใบเตยลงไป เอาใบเตยขยำนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากัน ใส่หัวกะทิลงไปผสม คนผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ตักตัวฟองอากาศด้านบนทิ้ง จะทำให้เนื้อสังขยาเนียนขึ้น ตัวข้าวเหนียวนะคะ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตัวน้ำสังขยาที่เราผสมไว้เทใส่ลงไปบนตัวข้าวเหนียว ใส่ให้เต็มถาด เราจะนึ่งต่อนะคะ อีก 30 นาที ในระหว่างที่นึ่งให้เพื่อนๆเปิดฝานะคะ เพื่อระบายความร้อนจะทำให้หน้าสังขยาเนื้อเนียน แล้วก็นึ่งต่อจนตัวสังขยาของเราสุก พอสุกแล้วก็ตั้งพักให้เย็นตัว แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการ ตกแต่งหน้าสังขยานะคะ ด้วยเนื้อทุเรียนนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ดูน่าทานมากขึ้น ข้าวเหนียวหน้าสังขยาทุเรียนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสังขยานะคะ จะมีความหอมทุเรียนมากๆ เนื้อข้าวเหนียวนะคะ จะมีความเหนียวนุ่ม ยิ่งได้ทานคู่กับทุเรียนที่เราแต่งด้านบนนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยแล้วก็เข้ากันมากๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบทานทุเรียนเหมือนผึ้งนะคะ ก็ลองเอาเมนูนี้นะคะ ไปทำดู ถ้าทำแล้วนะคะ ได้ชิมจะชอบในรสชาติมากๆ แชร์เก็บไว้ทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ